สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 นะครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ สำหรับหวยลาวสตาร์สัปดาห์นึงเจอกันได้ 1 วันครับคือทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ลุ้นกันนะครับลุ้นกันไปเบาๆแล้วกันเมื่อวานออก 48764 ครับ 48764 วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 0 ครับขาลุ้นขาวิ่งจาก0ครับเด่นสุด0รอง9ครับ ชอบ0เล่น0ชอบ9เล่น9นะครับส่วนตัวผมว่า ผมชอบ0มาก9นิดนึงครับ มีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ10 20 70ก็เช้านี้ยัง ครึ้มๆนะครึ้มๆฝนลงเม็ดนิดๆพอแล้วครับฝนนะครับสงสารพวกที่อยู่แถวอุบลครับน้ำท่วมเยอะนะครับ094979ครับ มัด9เข้าไปครับผม3ตัวครับ910 920 970 990 900 949 944 979 977ครับ สำหรับหวยลาวสตาร์ 15:45 น.โดยประมาณครับ น่ากลัวจะออกพอๆกับหวยรัฐบาลนะเพราะรัฐบาลก็ออกประมาณบ่าย 3 โมงเกือบบ่าย 4 โมงครับก็สำหรับลาวสตาร์เจอกันที่วันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับผม